สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai New Podcast วันนี้เรามีเรื่องราวร้อนแรงจากการเมืองไทยและกัมพูชามาให้ติดตามกันครับ ในรายการรวมหัวทีวีได้มีการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวีรกูลกับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนเซนโดยเฉพาะคำขู่ของฮุนเซนว่าจะเผยแพร่คลิปปริศนาที่เชื่อว่ามีบทสนทนาระหว่างเขากับนายกอนุทินซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการการเมืองไทยขณะเดียวกันรายการยังตั้งคำถามถึงการปิดชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากอนุทินขึ้นดำรงตำแหน่งว่าจริงๆแล้วเป็นเพียงละครการเมืองเพื่อปกปิดการนำเข้าสินค้าเกษตรและน้ำมันจากกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกรไทยผู้ร่วมรายการยังเสนอให้รัฐบาลไทยพิจารณาตัดงบสนับสนุนกัมพูชาและให้นายกอนุทินเพิกเฉยต่อคำขู่เรื่องคลิปเพื่อหันมาแก้ปัญหาคอร์รัปชันการลักลอบค้าของและขบวนการหลอกลวงข้ามชาติแทน เรื่องนี้จะไปจบอย่างไรไทยควรเดินเกมการทูตแบบไหนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกทุกมุมจาก Thai New Podcast นะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ไทยกับกัมพูชา
ครับผม เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันเยอะพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ คือมีข่าวลือ มีการกล่าวอ้างนะคะว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยขู่จะเปิดโปงคลิปเสียงลับ ที่อ้างว่าเป็นการสนทนากับนายกของไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
อ่า ประเด็นคลิปลับนี่เอง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง มีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกัน แหล่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็คือคลิปวิดีโอจาก YouTube นะคะ ชื่อว่าฮุนเซนขู่เปิดคลิปลับนายกอนุทิน ถามได้จรรยา ยี่สิบเจ็ด ตคหกแปด ของช่องรวมหัวทีวีค่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นการพูดคุยกับคุณบุรวียมจินดา หัวหน้าพรรคดวงใจไทย
ครับ ก็คือวันนี้เราจะมาพิจารณาข้อกล่าวอ้างต่างๆ ที่มาจากคุณบุรวีในคลิปนี้กันนะครับว่ามันมีประเด็นไหนน่าสนใจมีที่มาที่ไปที่เขาเล่าไว้อย่างไรบ้าง
แล้วมันเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันยังไงบ้างเนอะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้เขาว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า จุดที่แหล่งข่าวนี้เขาให้ความสำคัญมากๆเลย คือเรื่องเอ่อคำทำนายของคุณเซนเกี่ยวกับการเมืองไทยค่ะ
ครับ ที่เขาว่าแม่นเหมือนตาเห็นเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาอ้างว่าฮุนเซนเคยทำนายไว้ก่อนแล้วว่าคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยจะเป็นนายกได้ไม่เกินสามเดือน
อือหือ
แล้วคนที่เอ่อจะมาแทนก็คือคุณอนุทิน
แล้วผลก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริง
ใช่ค่ะ ตรงเป๊ะเลย ก็เลยเกิดคำถามสิคะว่า เอ๊ะ ฮุนเซนรู้ล่วงหน้าได้ยังไง หรือว่ามีบทบาทอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะมันไม่ใช่แค่การทายผลการเมืองธรรมดาธรรมดานะครับ คือแหล่งข้อมูลเขาตีความไปไกลกว่านั้น
ยังไงคะ
เขามองว่าความแม่นยำเนี่ยอาจจะเพราะฮุนเซนมีความเข้าใจการเมืองไทยลึกซึ้งมาก
อ๋อ จากการใกล้ชิดนักการเมืองไทยที่ไปอยู่กัมพูชาอะไรแบบนั้น
ครับ อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะมาจากช่องทางอื่น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ แหล่งข้อมูลเขาตั้งข้อสังเกตว่า หรือมันไม่ใช่แค่รู้ แต่เป็นการมีส่วนกำหนดทิศทางบางอย่างด้วยซ้ำ
โห ถ้าแบบนั้นจริงนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นข้อกล่าวหาที่กระทบเรื่องอำนาจอธิปไตยเลย แต่อ่าต้องย้ำว่านี่คือมุมมองของแหล่งข้อมูลนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วไอ้ความเข้าใจที่ว่าลึกซึ้งเนี่ย แหล่งข้อมูลเขามีรายละเอียดเพิ่มไหมคะว่ามาจากไหน หรือมีอะไรชี้ชัดกว่านี้นอกจากเรื่องคำทำนายที่แม่นยำ
คือเขาไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงประจักษ์ตรงนั้นนะครับ แต่เขาเน้นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ตามมามากกว่า โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกนี่แหละครับ
อ๋อ อย่างเช่น เหตุการณ์นัดเจอที่ไม่ปกติ ระหว่างฮุนเซนกับคุณแพทองธารใช่ไหมคะ
ครับครับเหตุการณ์นั้นเลย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เผื่อบางท่านยังไม่ทราบ
ตามที่แหล่งข่าวเล่าคือ มีนัดกันที่โรงแรมในกรุงเทพ แต่พอถึงเวลาฮุนเซนกลับบอกว่าหลับอยู่
เอ้าเหรอคะ แล้วคุณแพทองธารก็รอ
ครับ รออยู่หลายชั่วโมงจนสุดท้ายก็ตัดสินใจกลับ แต่พอเดินทางไปได้ครึ่งทางเท่านั้นเอง
ค่ะ
ฮุนเซนโทรกลับมาคุยทันที
อืม มันดูแปลกๆนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลมองว่ามันไม่ปกติ เหมือนจงใจเลี่ยงคุยต่อหน้าหรือเลี่ยงคู่ติดตาม
แล้วจุดที่น่าสงสัยที่สุดคืออะไรคะ
คือมีการตั้งข้อสังเกตว่าฮุนเซนอาจจะอัดเสียงตอนคุยโทรศัพท์ครั้งนั้นไว้ด้วย
อุ๊ย
ครับ แล้วเนื้อหาที่คุยกันวันนั้นแหละ ที่แม้จะไม่ได้บอกรายละเอียดชัดๆนะครับ แต่แหล่งข่าวอ้างว่ามันเป็นชนวนที่ทำให้คุณแพทองธารต้องพ้นตำแหน่งไป
ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะ แหล่งข่าวถึงกับเชื่อว่านี่คือการวางแผน
ครับ เขามองว่าเป็นการวางแผนของฮุนเซน อาจจะร่วมมือกับนักการเมืองไทยบางกลุ่มด้วยซ้ำ
โห เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมาก แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก เรื่องการแทรกแซงกิจการภายในเนี่ยสำคัญคือเราต้องย้ำว่า นี่คือข้อมูลจากมุมมองของแหล่งข่าวที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ เอาล่ะ ทีนี้พอคุณแพทองธารพ้นตำแหน่งไป กระบวนการการเมืองก็นำมาสู่การเลือกนายกคนใหม่ ก็คือคุณอนุทินได้รับการโหวตเข้ามา
ครับ โดยแหล่งข่าวระบุว่ามีเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชน หรือที่เขาเรียกว่าพรรคส้มด้วย
แล้วจุดที่น่าสนใจตามไทม์ไลน์คืออะไรต่อนะคะ
คือหลังจากคุณอนุทินได้รับเลือกเป็นทางการแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเองครับ
เร็วมาก
ครับ มีโทรศัพท์จากกัมพูชาเข้ามาเลย เริ่มจากคุณฮุนมาเน็ตก่อน แล้วก็สมเด็จฮุนเซนตามมาติดๆ
โทรมายินดี
ใช่ครับ โทรมาแสดงความยินดี ซึ่งความรวดเร็วตรงนี้แหละ ที่แหล่งข่าวเขาใช้เชื่อมโยงไปเรื่องคลิป
มาถึงแล้วค่ะประเด็นสำคัญคลิปลับ
ครับผม
คือมีข่าวลือสะพัดในหมู่นักการเมืองกัมพูชาเอง อันนี้แหล่งข่าวย้ำนะคะว่ายังเป็นแค่ข่าวลือ
ครับ ยังไม่ยืนยัน
ว่าตอนที่ฮุนเซนโทรมายินดีเนี่ยเขาอัดเสียงสนทนากับคุณอนุทินไว้ด้วย
อ่า ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นคลุมเครือสุดๆ
แล้วคลิปเนี้ยเหรอคะ ที่อาจจะเอามาใช้ขู่
ใช่ครับ ที่อาจจะเป็นไพ่ตายที่ฮุนเซนอาจจะเอามาใช้ต่อรองตีหลัง คำถามคือถ้ามันมีจริง เนื้อหาคืออะไร
นั่นสิคะ คุยอะไรกัน แค่ยินดีเฉยๆ หรือมีดีลลับ มีข้อตกลงอะไรพิเศษหรือเปล่า
อันนี้แหล่งข้อมูลเองก็บอกว่าไม่รู้รายละเอียดชัดเจนนะครับ แต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้สองทาง
ว่ายังไงบ้างคะ
หนึ่งคือคุณอนุทินเองก็เก๋าเกมการเมือง อาจจะระวังตัวมาก ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นผลเสียเลย
อืม ก็เป็นไปได้
หรือสองคือ อาจจะมีข้อมูลบางอย่างหลุดไป หรือพูดอะไรที่อาจจะถูกเอาไปตีความบิดเบือนได้ภายหลัง
สรุปคือยังเป็นปริศนาอยู่ดีนะคะตรงนี้
ครับ จากแหล่งข้อมูลนี้คือยังไม่มีคำตอบชัดเจน
แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ มีประเด็นต่อเนื่องเรื่องปิดด่านชายแดนอีก
ใช่ครับ เรื่องปิดด่านไทยกัมพูชาที่รัฐบาลคุณอนุทินประกาศออกมา
แต่แหล่งข่าวบอกว่าไม่จริง เป็นแค่ละคร
ครับเขาใช้คำว่าละครตบตาเลย เขาอ้างว่าจริง ๆ ไม่ได้ปิดสนิทหรอก เพราะยังเห็นสินค้าไทยข้ามไปเยอะแยะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีพูดถึงน้ำมันเชื้อเพลิง บอกว่าเห็นรถปตทวิ่งในพนมเปญหรือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผงซักฟอก เขาอ้างตัวเลข สองร้อยเจ็ดสิบ ตันสำหรับของบางอย่างที่ยังข้ามไปได้ด้วยซ้ำ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วในทางกลับกันสินค้าเกษตรจากกัมพูชาก็ยังทะลักเข้ามาไทยเหมือนเดิม
อันนี้ที่กระทบเกษตรกรไทยหนักๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะมันสำปะหลัง แหล่งข่าวอ้างตัวเลขปีละกว่า สาม ล้านตัน ที่เป็นหัวมันสดเข้ามา แล้วก็มีข้าวโพด มะม่วง และก็ข้าวพันธุ์ผกาลำดวน
แล้วพอของเขาราคาถูกทะลักเข้ามา ก็มากดราคาสินค้าเกษตรบ้านเรา
ถูกต้องครับเกษตรกรไทยเดือดร้อนกันมาก โดยเฉพาะคนปลูกมันกับปลูกข้าว
ประเด็นนี้น่าคิดมากค่ะ ถ้าประกาศปิดด่านจริง ทำไมสินค้ายังเข้าออกได้ขนาดนี้ล่ะคะ แหล่งข่าวเขาสงสัยว่ายังไง
ครับ เขาก็ตั้งคำถามเลยว่า แล้วมันผ่านไปได้ยังไง ถ้าน้ำมันมาทางเรือ ทำไมทรหรือศุลกากรไม่รู้ หรือถ้าลักลอบตามช่องทางธรรมชาติ ทำไมไม่มีการจัดการ
แล้วที่สำคัญคือทำไมท่านนายกอนุทินถึงไม่เคยตอบคำถามสื่อเรื่องนี้ชัดๆเลย ตามที่แหล่งข่าวตั้งข้อสังเกต
ครับ คำถามพวกนี้มันสะท้อนความไม่เชื่อมั่นในการบังคับใช้กฎหมายของรัฐ ตามที่แหล่งข่าวเขากล่าวอ้างนะครับ คือถ้าปิดแล้วไม่จริงจัง มันก็เกิดคำถามเรื่องความโปร่งใส หรืออาจจะมีใครรู้เห็นเป็นใจ มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
ซึ่งก็ยังเป็นข้อกล่าวหาที่รอคำชี้แจงนะคะ
ใช่ครับ ต้องรอหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงมาชี้แจง
แล้วสถานการณ์มันก็ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อแหล่งข่าวอ้างว่าวันที่ ยี่สิบ ตุลาที่ผ่านมานี่เอง ฮุนเซนออกมาขู่เลย
ครับ ขู่ว่าไงนะครับ
บอกว่าถ้าไทยยังไม่เปิดด่านตามปกติ อาจจะมีมาตรการบางอย่าง รวมถึงอาจจะเปิดโปงคลิปลับที่คุยกับคุณอนุทิน
โอ้โห เอาเรื่องคลิปมาขู่เลย
ยังไม่พอค่ะ ขู่ว่าจะแฉรายชื่อนักการเมืองไทย สิบสาม คน ที่เอี่ยวกับเว็บพนันในปอยเปตระบุชื่อคาสิโน Star Vegas กับ Galaxy ด้วย
โอ้โหอันนี้หนักเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงตามที่เขาอ้างเนี่ย มันก็คือการเอาข้อมูลลับ หรือสิ่งที่อ้างว่าเป็นข้อมูลลับ มาใช้ต่อรองทางการเมืองชัด
ค่ะ แหล่งข้อมูลในคลิปถึงกับเปรียบเทียบว่าเหมือนพวกสแกมเมอร์เลย
ๆ ครับ เหมือนพวกแก๊งต้มตุ๋นที่ใช้การข่มขู่แบล็กเมลเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหญ่ในภูมิภาคเราอยู่แล้ว การเอาพฤติกรรมแบบนี้ไปโยงกับผู้นำระดับสูง ก็ถือว่าการวิจารณ์ที่แรงมากจากแหล่งข้อมูลนี้
แล้วผลกระทบที่วนกลับมาที่เดิมที่แหล่งข่าวย้ำตลอดคือปัญหาปากท้องเกษตรกรไทย
ใช่ครับ เรื่องสินค้าเกษตรทะลักเข้ามา ที่ว่ากดราคาผลผลิตไทย โดยเฉพาะมันสำปะหลังแล้วก็เรื่องข้าว ที่อ้างว่ามีการเอาข้าวผกาลำดวนของเขมรมาสวมสิทธิ์
สวมสิทธิ์นี่คือยังไงนะคะ
คือแอบอ้างว่าเป็นข้าวหอมมะลิไทย เพื่อขายแพงขึ้น หรือทำให้สต็อกข้าวหอมมะลิไทยดูเยอะเกินจริงอะไรทำนองนั้นครับ ซึ่งมันก็กดราคาข้าวไทยแท้ๆลงไปอีก
ทำไมของเขาถึงถูกกว่าเราได้ขนาดนั้นคะ แหล่งข่าวได้อธิบายไหม
ครับ เขาชี้ไปที่ต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า เพราะรัฐบาลกัมพูชายกเว้นภาษีนำเข้าพวกปุ๋ย ยาฆ่าแมลง เครื่องจักรการเกษตร ทำให้ต้นทุนถูกกว่า
อ๋อ นโยบายเขาเอื้อ
ครับ แล้วยังมีข้อกล่าวหาที่แรงกว่านั้นอีก
มีอีกเหรอคะ
คือเขาอ้างว่ามีกลุ่มทุน มีนักการเมืองไทยบางส่วนนี่แหละ ที่รู้เห็นเป็นใจหรืออยู่เบื้องหลังการนำเข้าของถูกๆจากกัมพูชา มาแปรรูปสวมสิทธิ์กดราคาเกษตรกรไทยเอง
โห อันนี้ถ้าจริงนี่คือปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยนะคะ เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
ใช่ครับ ต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจังเลย
จากปัญหาทั้งหมดนี้ คุณบุรวีเขามีข้อเรียกร้องอะไรถึงรัฐบาลไหมคะ
ครับ เขาเสนอชัดเจนเลยคือ เรียกร้องให้นายกอนุทิน ตัดงบช่วยเหลือที่ไทยให้กัมพูชาไปเลย
งบประมาณเท่าไหร่นะคะ
ในคลิปอ้างว่าปีงบปัจจุบันราวๆ สี่พั หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วให้เอางบนี้กลับมาช่วยเกษตรกรไทยคนไทยที่เดือดร้อนแทน แล้วก็ให้ปิดด่านจริง ๆ จัง ๆ ไปเลย เพื่อเอ่อเหมือนเป็นการทำโทษกัมพูชาตามมุมมองเขานะครับ
นอกจากเรื่องค้าชายแดนแล้ว เขาเชื่อมโยงไปปัญหาอื่นด้วยไหมคะ
มีครับ มีพูดถึงปัญหาคนไทยถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือธุรกิจสีเทาในกัมพูชา
อันนี้ก็เป็นข่าวบ่อย
ใช่ครับ แล้วก็มองว่ารัฐบาลไทยยังช่วยได้ไม่เต็มที่ ไม่เหมือนเกาหลีใต้ที่ดูจริงจังกว่า แล้วก็มีแต่แตะเรื่องราคาน้ำมันแพงในไทยด้วย ทั้งที่กลั่นในประเทศเอง
ๆ อืม ก็เป็นปัญหาโครงสร้างอื่น ๆ ที่เขามองว่าเกี่ยวเนื่องกัน
ครับ ประมาณนั้น
แล้วเรื่องคำขู่คลิปลับล่ะคะ เขามีความเห็นยังไงว่านายกควรทำยังไง
อ๋อ อันนี้เขาสนับสนุนเต็มที่เลยครับ บอกว่าไม่ต้องไปกลัวคำขู่
เหรอคะ
ครับ ท้าเลย บอกคุณเซน ถ้ามีจริง เปิดมาเลย คนไทยจะได้รู้ความจริงกันไปเลย
อือหือ ก็ชัดเจนดีค่ะ
ครับผม โดยรวมแล้วเนี่ย จากที่เราไล่เรียงข้อกล่าวอ้างจากแหล่งข้อมูลนี้มาทั้งหมด จะเห็นว่ามันซับซ้อนมากนะครับ
ค่ะ หลายมิติมาก
ใช่ครับ ทั้งการเมืองระหว่างประเทศ การค้าชายแดน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจฐานราก ข้อกล่าวหาผลประโยชน์ทับซ้อน ปากท้องประชาชน คือมันโยงกันไปหมดเลย
ๆ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ดูจะไม่ปกติเท่าไหร่ในมุมมองนี้ แล้วก็บทบาทของฮุนเซน กับการรับมือของรัฐบาลคุณอนุทิน
ถูกต้องครับ
เรื่องคลิปลับนี่ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนะคะ ว่ามีจริงไหมเนื้อหาคืออะไร แต่ที่ไม่ใช่ปริศนาตามที่แหล่งข่าวนี้พยายามชี้ก็คือความตึงเครียดชายแดน ปัญหาสินค้าทะลัก แล้วก็ผลกระทบต่อเกษตรกรไทย
ใช่ครับ อันนั้นดูจะเป็นรูปธรรมกว่า เบื้องหลังการเมืองการตอบโต้ หรือการปิดปิดเปิดเปิดด่านเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เราเห็นก็ได้นะครับ
ค่ะ การทำความเข้าใจพลวัตพวกนี้แม้จะมาจากมุมเดียวก็ยังช่วยให้เรามองภาพรวมได้ชัดขึ้นนะคะ
ครับผม บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องคิดต่อก็คือ ท่ามกลางเรื่องราวทั้งหมดนี้ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์สูงสุด หรือว่าความสัมพันธ์แบบนี้ นโยบายแบบนี้มันกระทบความเชื่อมั่น ความรู้สึกของคนทั้งสองประเทศในระยะยาวยังไงบ้าง